สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะก็พามาต้มปลาป่นมาเฮ็ดเมนูหามาทำกิน ต้มปลาป่นต้มปูต้มปลาต้มกบได้กบมาตัวหนึ่งค่ะพี่น้องต้มใส่ผักขะแยง ใส่น้ำปลาแดกใส่ตะไคร้ หน่อมะขามอ่อน หามาแล้วก็ทำกิน สุกแล้วตำป่นใส่หอมแดงลงไป เสียงจิโปมหลายหลาย
<laughs>
คักเลย
เป็นยามของเพิ่นครับ
ยามอีหลีว่ะระวังพุงเขาตา พริกป่นตำพริกป่นนี่แหละมันหอม
แม่น สีก็ได้
แม่น แล้วก็ตำปูก่อนแกะปู ตำสีแหลกๆหน่อยเด้อ
ตำ มื้อนี้ตำป่นรวมมิตรครับ
แม่นตำป่นสำมะปิ ปูก่อนกบลงไป ต่อปลานำ แกะแล้วตำ แกะกบแกะปลา โอ้ยหน้านี่รถหลายเขาขนข้าวขึ้นเล้า แล้วก็ จิโปมก็ฮ้องดังดังดังไปสับดักหัวมาทอดบ่นะ
เพราะว่าแล้วแมงก็หลาย
แมงก็หลายแมงหีนแมงหยัง แล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันโอ้ ควรถ้วยๆข้าว ผักกาดจอง เอามากับลูกสาวตาโดยเขาซื้อมา แดง มา สวัสดีค่ะพี่น้องหิวข้าวแห้ง
สวัสดีครับ
มา
มาพี่น้องมา
มือสั่นโอ้ยหิวข้าวสั่นสงสัยนี่ มาเด้อเอมมาเด้อแจ๋ว กินข้าว <laughs> แก่ก่อนติ มื้อนี้ตาโดยเรานี่อยู่ดอก แล้วบ่อึดแนวกิน
คือ
โอ้ กบน้อยอะนะ <laughs>
<laughs>
มาเอ็มมา ของห้า สั่น ลมเหือแตก ข้อเสือกับภาพตั้งนักเลย
ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแรง
สุดยอด ผักกาดจอง
อืม เสียงอิหยัง
เป็นแต่ในมุม นี่ค่ะ
บ่เสียงคือ อั่น หมาน้อยร้องว่าหั้นนะ
เด็กน้อย หลานยายโอ๋
อืม
โอ้เออแม่น หลานยายโอ๋ ตอนเขาพากันมาตากข้าว มาเขาไม่ไปกินประมาณ
จักหน่อยนี่ลงสีสีข้าวบ่ไหว
ปีใหม่พู้น แล้วลูกสาวตะโดดบ่ค่อยเอาข้าวไปกินเลย เพราะเขา แบบว่า
บ่ค่อยมีเวลา
จนบ่ค่อยรบกวนของทางบ้าน
เลิกงานมาก็ค่ำจั่งซี้นะ
นี่เด้อ หิวข้าวจนสั่นจนเหงื่อแตก หน่อยๆ จ้ะ โอ้ยเสียงอีโปงเขายังสิดังคักเนาะ
เสียงเข้าคลิปนี่
ไต่ยังไงไต่ยังไง
จี๊ดจี๊ดเลยเหรอ
เอมเอ้ยสับจิ้งหรีดหน่อย
แล้วทำยังไงมันจะนอนได้ไงมันเป็นขี้ดิน แม่จะตายทำไมล่ะแม่เป็นคืนแม่จะ หนึ่งสองสาม สามตัว นับสินับสิ หนึ่ง
พากันรอกินข้าวพร้อมตะโดด
หนึ่ง
ตะโดดก่อน ลูกชาย
โดนเติบ
นับเป็นตัวสิ หนึ่งดาว หนึ่งดาว โอ้โอ้พอเมื่อกี้พอได้นับบ่พอได้จักถุง ได้นับบ่ได้จักถุง ได้นับบ่ได้เขาจักถุง
เด็กจักถุงแก้ว
จักเราว่าเราบ่ได้นับหรอก
ตาหนุ่ยว่านับบ่ทัน เด็กน้อยมันขนขึ้นก่อนแล้วอะ ขนขึ้นแล้ว
ได้เขาจักถุง
<laughs> ได้หาอุ้ม มากินข้าวลูก
ก็สิร้อยกว่าพุ่นล่ะ
เรากลัว
อืม
หาอุ้มปั้นนี่
นาทีได้ประมาณ106แล้ว
ลอยกลัวอยู่ดอกเจ็ดแพ้ปั้นนี่นะ
ไหลลงมา เออมันไหลนะ มันไหลลงมา ว่าไง
จ้ะ เนื้อปลาเนื้อกบนี่ฟูเลยตำป่น นะ
ฟูแล้วเนาะโดยเฉพาะเนื้อกบ
ฟู อืม
ปลาคอ ปลาคอยิ่งฟู
มา
ฟูเป็นปุยฝ้ายเลยล่ะปลาเนื้อปลาคอ
แล้ว เอามันเห็นน้ำยาขับปุ่น กบกับปลาคอนี่เนื้อฟูครับ
ยิ่งตำละเอียดยิ่งฟู อ่ะ ฮ้อน
ข้าพิมพ์
ชิมอันนี้มึงก่อน น้ำพริกกุ้งแห้งปะนะ
ซื้อมาให้ลูกชาย
บ่มีซ้อนอีกเนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ
เคลียร์ลงเลย
ชิมดูสิ จะเป็นยังไง
ทำนี่แหละค่ะพี่น้องกินอ่าง เดี๋ยวมื้ออื่น รอลุ้นว่า จะลงทงของเขาป่า
สลับกันล่ะครับช่วงนี้พี่น้อง
ต้อง จะบ่แน่ บ่แน่เด้เพราะว่าเขาเกี่ยวเขาบางเถอะบางหม่องมันก็น้ำยังหลายอยู่นะมันบ่ แซ่บนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ รอลุ้นเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
สิไปทางใดมาทางใด